สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะฮะวันนี้วันที่ 2 ครับ 2565 นะครับ ก็ปีใหม่นะฮะขอให้ท่านเฮงรวยนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะฮะเราจะไปที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างเกตาเฟ่เจอเรอัลมาดริดครับสนามโคลิเซียมครับอัลฟองโซเปเรสกรรมการเป็นมาริโอครับโลเปสชาวสเปนนะครับคู่นี้เจอมา 33 เกมเสมอ 4 เจ้าบ้านชนะ 5 ส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดชนะ 24 เกมครับ 6 เกมหลังเรอัลมาดริดก็แพ้ไม่มีเลยนะเว้ยเสมอเกมเดียวชนะถึง 5 เกมครับส่วนเกตาเฟ่นี่ก็แพ้เกมนึงนะฮะเสมอ 3 แล้วก็ชนะ 2 ถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับแต่มาดริดโหดเหลือเกินนะช่วงหลังนะ เจอกันมาก็ 0-0 มาดริด 2-0 มาดริด 6-1 มาดริด 1-0 มาดริด 3-0 นะครับเชียร์ใครอ่ะ <laughs> มันต้องมาดริดอยู่แล้วนะฮะมาดู key หน่อย นะคนทำประตูเกตาเฟ่6คนแรกเป็น อินัสนูอาครับก็ชาวตุรกีนะกองหน้าครับยิงไป5ลูกครับ18นัดนะถือว่ายิงไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตัว key 6คนแรกยิงลงกันเท่าไหร่เนี่ย7 11ลูกเองอ่ะโคตรน้อยเลยส่วนเรอัลมาดริดเป็นคาริมเบนเซม่านะกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็เป็นเวสนุดับยูนิเออร์นะครับ19นัด10ประตู2คนแรกยิงลงกัน25ลูกแล้วอ่ะนะนี่ก็30 34ประตูนะ6คนแรกครับโอ้โหนะเกมรุกจัดจ้านเหลือเกินเลยเรอัลมาดริดนะ มาดูราคากันหน่อย สกอร์สูง2ลูกควบกดสูงส่วนราคาเรอัลมาดริดไปเยือนต่อครึ่งควบลูกครึ่งควบลูกก็มาดริดก็ได้นะ ส่วนราคาเย่าเยือน เจ้าบ้าน 7.50 ไหลขึ้นนะจาก 5.50 ที่ว่าราคามาทางมาดริดแล้วแหละเนี่ยราคาไหลลงมาดริดนะแล้วก็ราคาค่อนข้างจิ้มได้เลยนะครับไปดูราคากัน คู่นี้เปิดมา3ราคานะครึ่งควบลูกดีกว่านะฮะจัดไปเลยนะครับนะมิตรภาพอ่ะ 2,000 นะฮะคิดว่าชนะได้นะก็ ยิงลูกหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งยิง2ลูกได้เต็มไปเลยนะครับจัดได้เลยที่ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดคู่แรกนะฮะ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสเจอเซต้าปิโก้คู่นี้แข่งเที่ยงคืนครึ่งครับสนามก็เบโตวิยามารินนะครับกรรมการเป็นเซซ่าโซโตชาวสเปนนะฮะ คู่นี้เคยเจอกันมา44เกมเสมอ14เจ้าบ้านชนะ16ส่วนทีมเยือนเซต้าปิโก้ชนะ14ครับ6เกมหลังทีมเยือนเซต้าปิโก้แพ้เกมเดียวเสมอ1ชนะ4ฟอร์มดีเหลือเกินนะฮะส่วนเรอัลเบติสนะฮะ6เกมหลังแพ้2ชนะ4ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับเจอกันมาก็เบติส 3-2 เบติส 2-1 1-1 แล้วก็เป็นเบติส 2-1 เบติส 1-0 แล้วก็ 3-3 ครับเซต้าบิโก้ไม่เคยชนะเลย6เกมหลังนะเจอกันมานะฮะ มาดู key หน่อยว่าทำประตูนะ เบติสนะเจอกันมาดีกว่านะครับฮวนมินะ16นัด11ประตู วิลเลียมโจเซ่15นัด4ประตูนะ6คนแรกตัว key ก็8 19 22 26 ประตูครับ ถือว่าใช้ได้นะ ยิงค่อนข้างจัดจ้านเหมือนกัน ส่วนทางด้านเซลตาบิโก้เป็นเอโกอัสปาร์นะครับ 17 นัด 8 ประตูนะ ก็ใช้ได้นะซาติมีน่านะครับ 17 นัด 6 ประตู โตคีก็ 16 18 20 ประตูนะ ถือว่าเกมรุกของเบติสค่อนข้างเหนือกว่านะ 6 คนแรกโตคีนะ หลากหลายด้วย ราคาสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งครบ 3 กดต่ำเลยครับ บอลสเปนไม่ค่อยยิงนะ แต่ก็ไม่แน่นานๆมาสูงที ส่วนราคาแฮนดิแคปต่อรอง เจ้าบ้านเบติสต่อครึ่งลูกอ่ะ ถ้ามีปอต่อปอพอนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ราคาเจ้าบ้านไหลลงด้วย 1.85 หรือ 1.73 นะ ทีมเยือนก็ 4.75 นะครับ โอกาสที่เบติสเก็บชัยได้วันนี้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าราคาปอด้วยสวยเลยนะครับ เต็มที่ไม่แพ้โอกาสเสมอค่อนข้าง พอมีแต่โอกาสชนะเบติสเยอะกว่า อ่ะมาดูราคากันหน่อยเลอัลเบติสเจอเซตาบิโก้ปอปอไม่มีนะ ครึ่งลูกวัดใจก็ได้มา ครึ่งลูกวัดใจ อ่ะ จัดได้เลยที่เลอัลเบติสครับ ฟุตบอลนะฮะ วันนี้ทีเด็ด 2 คู่ครับอยู่ที่สเปนนะครับ คู่แรกก็เป็นเรอัลมาดริดฟอร์มดีเหลือเกินครับ ไปเยือนครึ่งครึ่งลูกเท่านั้นจัดได้ครับ ส่วนคู่ที่2เรอัลเบติสครับฟอร์มดีค่อนข้างนะน่าเชียร์มากนะครับ เกมรุกจัดจ้านครับ ตัวยิงค่อนข้างหลากหลายนะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะเก็บชัย 3 แต้มไปได้ไม่ยากนะครับ จัดได้เลยครับที่เรอัลเบติสนะครับ สนใจดูบอลฟรีหรือว่าเชียร์บอลแบบนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้นะครับรักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเข้ามาวันนี้ครับเฮงๆรวยๆนะ สวัสดีครับ